เอฟเฟกต์นี้ทำให้เรารู้ว่า คิ้วฉันสำคัญนะหญิง เบิ่งแน่ คือแม่ชีที่เตรียมตัวสิบวชนี่ โกนคิ้วแล้วแต่บ่ได้โกนหัว เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนี่ขนคิ้วรก แต่ว่าเบิ่งจั่งหนึ่งก็งามอยู่เด้ ขนาดบ่มีคิ้วก็งามปานนี้ มาเบิ่งตอนที่มีคิ้วนะคะ เดี๋ยวหารูปให้ดู เบิ่งตอนที่มีคิ้วนะคะ นี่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  เห็นบ่ เห็นบ่ แค่คิ้วเปลี่ยนหน้าเราก็เปลี่ยน ดูหวาน ดูละมุน ดูเป็นคนสวยขึ้นมาทันที แค่มีคิ้ว นี่บ่อยากสิย่องเจ้าของ และคนที่ทำให้คิ้วของมดได้แบบนี้นี่ก็คือคนนี้เลยค่ะ ฟริง ครูสี ประจำโรงเรียนสอนสักคิ้วลับๆแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง มันจะขอนินทาครูสีนิดนึงค่ะ วันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเลย สอนสักคิ้วอย่างเดียว สอนต่อขนตาอย่างเดียวทั้งวัน ใครอยากเรียนสักคิ้วมาเรียนด้วยกันกับครูมดกับครูสีได้ที่ BSA Academy โรงเรียนอยู่ซอยรามคำแหง 26/2 ค่ะ เรียนจบแล้วสามารถออกไปเปิดร้านรับลูกค้าได้เลย สร้างอนาคตสร้างอาชีพได้ด้วยอาชีพสักคิ้วค่ะ อย่าปล่อยให้ลูกค้าไม่มีขนคิ้วแบบนี้ ใครที่ดูอยู่แล้วเป็นร้านสักคิ้ว คอมเมนต์บอกพิกัดร้านได้นะคะ เผื่อใครอยากไปใช้บริการ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เรียนหาที่เรียน มาเจอกันได้ที่ BSA Academy ซอยรามคำแหง 26/2 ค่ะ